สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาส เดี๋ยวเรามาขยับกายขยายสมองกันนิดนึงนะคะเพลงเบนยิมนะคะ ตบมือตบตักตบไหล่
เบรนยิม ตบมือ ตบตัก ตบไหล่ เป็นเบรนยิมที่สนุกมากๆเลยค่ะ มีท่าเล่นทั้งหมดสองแบบนะคะ คือเล่นคู่และเล่นเดี่ยว เรามาลองเล่นเดี่ยวกันก่อนนะคะ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ และสลับ และสลับกันไป และสลับ และสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ นี่คือท่าเล่นเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นคู่กันดูบ้างค่ะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ เริ่มนะคะ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ และสลับ และสลับกันไป และสลับ และสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ เรียนยิมนี้จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าอาจารย์เพิ่มระดับความเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เราได้ขยับกายขยายสมองพร้อมที่จะเรียนกันแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาส เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเราจะแต่งกายอย่างไรนะคะ ให้เหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่ที่เราไปนะคะ อ่า ภาพแรกอันนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพวัดนะคะถ้าเด็กๆไปวัดเนี่ย เด็กๆควรแต่งตัวยังไงคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เป็นผู้หญิงก็ใส่กระโปรง แต่ไม่ใช่กระโปรงสั้นนะคะ หรือว่ากางเกงขาสั้น อันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ควรเป็นกระโปรงที่ยาวคลุมเข่านะคะ แล้วก็เวลาแต่งตัวจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนชายก็เหมือนกัน อาจจะใส่กางเกงขายาวนะคะ เสื้อยืด หรือว่าเสื้อเชิ้ตก็ได้นะคะ แต่งไม่ให้โป๊นะคะ โดยเฉพาะนักเรียนหญิงนะคะ ต้อง เราต้องรู้จักกาลเทศะด้วยเวลาไปวัดนะคะ อ่า อันนี้เป็นสถานที่อะไรคะ ทะเลนะคะ ทะเลนี้เราแต่งตัวยังไงไปคะ เอ่อทะเลนี่เราแต่งตัวได้ตามสบายนะคะ อาจจะเป็นขาสั้น เสื้อยืดนะคะ หรือว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่เราจะไปเล่นน้ำนะคะ อาจจะมีหมวกไปด้วยแว่นตานะคะ เพราะว่าทะเลแดดก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ สวนสนุกนะคะ หรือว่าสวนน้ำนะคะ อันนี้เราก็อาจจะแต่งตัวใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้ หรือว่ากางเกงขาสั้นนะคะ แต่เราคงไม่ใส่กระโปรงมาเล่นน้ำนะคะ เพราะว่ามันคงไม่สะดวกนะคะ เราก็ต้องแต่งตัวให้รัดกุมนะคะ เวลาเรามาเล่นเครื่องเครื่องเล่นนี้นะคะ เด็กๆอยากไปเล่นไหมคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ส่วนมากเขาจะไปเล่นกันช่วงหน้าร้อน เพราะว่าอากาศที่นี่นะคะ ก็จะเย็นสบายนะคะ มีน้ำให้เราเล่นนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาดูการแต่งกายของเรานะคะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็ควรแต่งกายตามสบายนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าง่ายๆ เช่น เสื้อยืดกางเกงขาสั้น หรือว่าเสื้อกล้ามนะคะ อันนี้พอเราอยู่บ้านเราคงไม่ต้องแต่งสวยงามมากนะคะ ใส่สบายๆ เคลื่อนไหวได้ บางทีเราอยากจะนั่งตรงไหน อยากจะนอนตรงไหน เราก็ทำได้นะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นชุดอยู่กับบ้านนะคะ นักเรียนชายก็อาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ผู้หญิงก็เป็นเสื้อยืดกระโปรงนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ อ่า ชุดที่สองเป็นชุดอะไรคะ ชุดนักเรียนนะคะ เราก็ต้องแต่งชุดนักเรียนเนี่ยตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีนะคะ นักเรียนหญิงก็ต้องใส่เสื้ออะไรคะ ชั้นปสองนักเรียนหญิงใส่เสื้อคอบัวนะคะ มีกระเป๋านะคะ มีตาดอกบัว มีชื่อนะคะ กระโปรงสีกรมท่านะคะ รองเท้ารองเท้าหนังสีดำ ถุงเท้าสีขาวนะคะ ถ้าใครผมยาวก็ต้องมัดจุกให้เรียบร้อยนะคะ ผูกโบสีขาว สีดำหรือสีน้ำเงินนะคะ เราจะไม่ผูกโบสีแดงนะคะ หรือว่าสีเหลือง อันนี้นะคะ ไม่ถูกระเบียบของโรงเรียนนะคะ ส่วนนักเรียนชายนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ สีขาว มีกระเป๋านะคะ ปักตาโรงเรียน มีชื่อ กางเกงสีอะไรคะ กรมท่าเหมือนกัน มีเข็มขัดนะคะ รองเท้าผ้าใบสีดำนะคะ ถุงเท้าสีขาว อันนี้เป็นเครื่องแต่งกายของนักเรียนชายนะคะ อันนี้เราลองมาดูนะคะ อันนี้เป็นชุด ลูกเสือกับเนตรนารีนะคะ แต่ ชั้นป สอง นี้จะเป็นชุดอะไรคะ ลูกเสือสำรองนะคะ ยุวกาชาดนะคะ ก็จะเป็นชุดนักเรียนของเรานี่แหละ แล้วก็มีผ้าพันคอนะคะ มีหมวกนะคะ มันนี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบพี่ประถม เอ้ย เป็นพี่มัธยมหรือว่าพี่ประถมนะคะ พี่ป ปสี่ ห้า หก แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนอนุบาลจะเป็นยุวกาชาดนะคะ ถ้านักเรียน อยู่ป สี่ ป ห้า ป หก จะใช้ชุดสีฟ้านะคะ ส่วนนี้เป็นชุดพละ นะคะ โรงเรียนเราก็จะเป็นเสื้อยืด กางเกงขายาว กางเกงวอร์มขายาวนะคะ รองเท้าสี สีอะไรคะ รองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ แล้วก็ ถุงเท้าสีขาวนะคะ ต่อไปเป็นชุดกีฬา ชุดกีฬาควรเป็นเสื้อผ้าที่มีความ ยืดหยุ่น มีขนาดพอดีตัว เราจะไม่ใส่เสื้อผ้าที่หลวมเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราวิ่งไม่สะดวกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูชุดเนี่ยอันนี้เป็น นักเรียนหญิงกำลังเล่นอะไรคะ วอลเลย์บอล ก็เป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ มีรองเท้าผ้าใบ ถุงรองเท้านะคะ อันนี้เล่นแบดมินตัน ก็เป็นเสื้อยืดกระโปรง นะคะ หรือจะใส่กางเกงก็ได้ค่ะ ใส่กางเกงวอร์มก็ได้ตามที่ชุดโรงเรียนของเรากำหนดเอาไว้นะคะ ต่อไป ชุดไปเที่ยว นะคะ ควรเป็นชุดที่สุภาพ และมีความเหมาะสมกับสถานที่ที่ไป นะคะนักเรียนอาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น สะพายกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าเดินทาง ถ้าเราจะไปค้างคืนนะคะ นักเรียนหญิงก็อาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงนะคะ เป็นขายาวหรือขาสั้นก็ได้นะคะ เพื่อให้เรานั้น เคลื่อนไหวหรือว่าเดินได้สะดวกนั่นเองนะคะ อันนี้อันนี้ไปเที่ยวไหนคะ ทะเลเห็นไหมคะ ก็จะใส่ชุดว่ายน้ำ ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะมีอะไรคะ มีห่วงยางนะคะ เพื่อให้ เราไม่จมน้ำนะคะ หรือมีการไปดำน้ำเห็นไหมคะ มีหน้ากาก มีท่อสำหรับหายใจ นะคะ ทะเลก็จะมีอะไรคะ มีหาดทรายใช่ไหมคะ เวลานักเรียนไปเล่นนะคะ นักเรียนต้องอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางที เราไปเล่นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นเนี่ย ที่อาจจะจมน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องระวัง ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเราตลอดนะคะ หรือบางทีอาจจะหลง เล่นน้ำไปแล้วเลยไปไกลอย่างเงี้ยหาคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอ นะคะ เด็กๆก็ต้องคอยดูด้วยเวลาไปเล่นนะคะ อ่าอันนี้ไปเที่ยวภูเขาเห็นไหมคะ ก็จะแต่งตัวทะมัดทะแมงนะคะ ขาสั้นเสื้อยืดมีอะไรคะ มีไม้สำหรับถือบางทีก็ไปไต่เขานะคะก็ต้องมีไม้ช่วยนะคะสะพายเป้นะคะ อาจจะไปนอนเต็นท์นะคะ อันนี้เป็นชุดไปเที่ยวภูเขานะคะ ต่อไปอะไรคะ ชุดไปงานเลี้ยง อาจจะไปงานเลี้ยงปีใหม่ ไปงานแต่งนะคะ เราอาจจะแต่งตัวชุดสวยงามเป็นกระโปรงนะคะ นะคะ อันนี้เป็นชุดไปงานเลี้ยง เราก็ต้องแต่ง เราต้องดูด้วยว่างานเลี้ยงนั้นเป็นงานอะไรนะคะ ถ้าเป็นงานแต่งงานเขาจะแต่งตัวสวยงามนะคะ เป็นกระโปรง กระโปรงสั้นหรือว่าเป็นกระโปรงชุดราตรีนะคะ อันนี้นะถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะใส่กระโปรงนะคะ อาจจะคลุมเข่านะคะ ไม่ต้องสั้นมากนะคะต่อไปชุดอะไรคะ ชุดไปวัด เราควรใส่เสื้อผ้าที่ทำไมคะ สุภาพเรียบร้อย ไม่ควรใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้นเกินไป อันนี้จะเป็นชุดไปวัด อาจจะเป็นชุดสีขาวนะคะ อาจจะไป ไปทำอะไรคะ ไปถือศีลที่วัดนะคะ เราก็จะแต่งตัวด้วยสีขาวหรือว่าไปทำบุญ เวลาเราไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ต้องแต่งกายให้สุภาพ กระโปรง ถ้าใส่กระโปรงต้องไม่สั้นจนเกินไปนะคะ หรือว่ากางเกงขาสั้นเราไม่ควรใส่ไปเมื่อเราไปวัดนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าการแต่งกายเราควรแต่งอย่างไรให้สุภาพนะคะ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นชุดอะไรคะ ชุดไปงานศพนะคะ งานศพนี้เราควรแต่งด้วยเสื้อผ้าสีขาวหรือว่าสีดำนะคะ เพื่อแสดงความเสียใจแก่ผู้มีชีวิตนะคะ และแสดงความเสียใจต่อเจ้าภาพด้วยนะคะ เราคงไม่ใส่เสื้อสีแดง สีเขียว สีเหลือง หรือว่าไปไปงานศพนะคะ เพราะว่าจะถือว่าไม่ให้เกียรติกับเจ้าภาพนะคะ ไปงานศพต้องใส่สีดำหรือว่าสีขาวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นประเพณีของไทยเราด้วยนะคะ เวลานักเรียนไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูด้วยนะคะ แต่งกายให้เหมาะสมนะคะ อ่า ตอนนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ สองข้อ ให้นักเรียนวาดภาพโดยเลือกชุดแต่งกายที่เหมาะสมกับโอกาสหนึ่งชุด จากภาพที่กำหนดให้นะคะ มีอยู่สองข้อ แต่ว่าให้นักเรียนเลือกแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนด้วยว่าการแต่งกายนี้ควรใส่เมื่อ ไปเมื่อไปไหนหรือว่าทำอะไรเพราะอะไรเหตุผลด้วยนะคะ นักเรียนเลือกเอานะข้อหนึ่งหรือข้อสองก็ได้ เลือกแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ นักเรียนทำในสมุดแล้วก็ส่งมาทางไลน์เนี่ยก็ครูเป็ดจะคอยตรวจดูนะคะ อ่ะเรามาสรุปบทเรียนนิดนึงนะคะ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าควรเลือกให้เหมาะสมกับโอกาส เพื่อให้ถูกกาลเทศะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าประเพณีของไทยเนี่ยเราจะถือมากเลยเรื่องการแต่งกายให้ถูกกาลเทศะ ถ้าเราแต่งไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะมีสายตาหลายคู่มามองตำหนิเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องควรรู้กาลเทศะด้วย ถ้าไม่รู้เราก็ต้องถามใครคะ ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าควรแต่งกายอย่างไรนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเป็ดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเด็กๆคงรู้บ้างแล้วนะคะ ว่าเวลาเราจะไปไหนนะคะ เราต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสตามสถานที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ